เออหยอกเหนียวพี่น้อง ลงไม่ได้ โอ้หยอกงามตึกเลย หากออกมาเจลงเนาะพี่น้องเมื่อยแต่ละคน อ้าว ผู้เช่าเมื่อยป่ะปงก่อน <laughs> แต่ละคนเรือเที่ยวถากมา นี่ก็จะเป็นของสะดวงทั้งกระต่ายครับกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ อืม น้องไม้ก็ยังบอกไปในพี่น้องเลย
ข้าวปานนี่
ไปแต่เช้าเนาะตอนนี้ก็โอ้ย เข่าสามโมงเลย นี่เนาะมันเช้าเมื่อยพี่น้องเลยสมหน่อไม้
เราเมื่อย
เช้าเมื่อยเนาะ พากันถ่ากันห้องหากันที่เซลอยู่พอพี่น้องเลย ไปคนเดเจเลย นี่ของเรากะมีแต่ยอดงามเนาะเสียดายไม่ได้เอาผ้ามาเนาะ
งามอยู่อืม
เอาเสียมซับ
เอาเสียมซับเอา
สอบเอาพี่น้องเลยไปก็ไม่ได้เอาผ้ามาแต่ละคน เฮือแต่เฮือแตนของสะดวกพี่น้องเลยใกล้ที่เต็มตายเนาะ
อืมก็สิเต็มได้เพิ่นกันกันหาเข้าแต่บิดก็จะได้อยากซ้ำกัน
เนาะ พากันหาคุดจอดิไปเห็นจิโร่แล้วหาคุยจิโร่
ไม่ได้หาตะกี้หากินฮักเอามานี่แหละ
อืม เปิดผ้าออกมาพอพี่น้องเมื่อนี้เนาะ เซลเซลอยู่พี่น้องเลย ยังย่างเขาป่าไปหาหน่อไม้เนาะมื่อนี้พ่อแม่พี่น้อง โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง เบิดสู่สู่คนว่าสิเป็นทั้งพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวดวงวันหน้าอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย มาพบมาพอสะดวงนี่กะ ไปหาหน่อไม้น้องพี่น้องเนาะเข้าป่าหาหน่อไม้มื่อนี้ เขาหาไม่ได้พ่อพี่น้องเลย เป็นมือแรกปีแรกมันพ่อพี่น้องเลยมือแรกเนาะ ได้เข้าไปหาหน่อไม้ฮะ
วัดกระดำขนาไปคุณลุง
มื่อนี้ไปหาคนเนาะพ่อพี่น้องมื่อนี้เข้าป่าหาหน่อไม้
ไปสะดวกไป
ไปหูเล่นน้ำทางมาได้ไป
ทางถูกมันถูก
ไปหาหน่อไม้เห็นจิโร่ก็เอาจิโร่
ตีไปพวกน้ำ
เอ้าแล้วอยากกินได้เลย
เงียงแข่งแข่งเขาเล่นบนทางของถุงนะ
เข้าไปอยากกินน้ำได้
มีถุงถุงไก่
ให้นาบักไงพี่น้องจะมือได้หลับนี่เนาะ
นี่ค่ะเจง
มีแต่ให้บักไง
เอาเชือกค่ะเจง
เข้าไปหาหน่อไม้มากินก่อนพี่น้องเลยก็ยังไม่ได้ไปเทื่อปีนี้เนาะ หาสิไปมื้อนี้แหละมื้อแดกพ่อพี่น้องเลย หาไม่ได้มาต้มจำแจ่วกิน แจ่วกะปิ
แล้วนะ
หาจีเดียวหน้าพากันไปเนาะ
หาบอกคุณหาพวกกิโลนี่ก็พอ
จิโร่ก็เอา เฮ็ดก็เอาเฮ็ดยังก็เอาเบิด
เอาเบิดอย่าง
สิวันนี้กินเนาะ เฮ้อแหลดอีดอกพี่น้องเลยมันยังไงเนาะ มีเงินผลน้ำกับบ่ตก แหลดผลบ่นี่ โอ้ไปขุดอยู่ลงพุดไปย่างตัวแม่ม เออขุดลองเบิ่งเนาะ
เพื่อนพอจะดีว่าคำว่าบอกขี้มู
อันเฮ็ดนะบ่
เออ
เนาะปวดไปหาเฮ็ดไรนะ อ๋อเถื่อนบ่แม่นเนาะก็มีนั่นตุ๊กแกเนาะ
เมื่อบ่ได้มีจะหลอกทำมันหลายปากเมื่อกินแล้ว
กำลังย่างเข่าลงพ่อพี่น้องเลย มันนี่ก็อยากมาสวยๆในเด้อเนาะ ไปจักสีหยังมีหยังพ่อหยังเอาเบิดชื่อว่าน่ากิน
เบิด ยังให้ใครกันเด้อ
เฮ็ดไข่เอาเคยออกบ่อยู่นี่ โอ้ไปช่องเบิ้ง ส่งเฮ็ดไข่เคยเจาะเบิ้งเนาะพี่น้อง แต่ละคน คุณเราตัวแม่มเลย เดี๋ยวที่แต่บ่เอาของมา
โอ้ยไปตีใส่ถุงใส่ถุงมันเมื่อขวดที่อยู่ก็สิตายว่าเพิ่นจะเอาไปขาย
เออหลายๆก็ขายด้วยเนาะ <laughs> อุ้ยไล่สิบตัวก็ว่าดีแล้ว
หาได้ตัวนึงได้
ยังคุดคุมหนึ่งสองคุมยันเมื่อยนะฮะ
คนตื่นอยู่ ทางอยู่ให้
พ่อบ่เฮ็ดนะ มันท่านได้ออกวะ มาหาคนมันนี่พ่อพี่น้องเลย ไปกะลำให้ลำหน้าหาสิเดียวเนาะ กะสมัยแค่ละพากันมาหาหน่อไม้เมื่อกิน อาหารหลักๆของบ้านเฮา ปีนี้ก็ยังไม่ได้ไปยักเทื่อพี่น้องเลยเขาเจ้าเฮ็ดสวนมันเบิดเดี๋ยวจังเนาะ รุดเบิกเฮ็ดสวนมันเบิดเดี๋ยวจัง ไต่ครัวขวบ ทางที่เคยไปเขาเจ้าเฮ็ดหัวอ้อมบ่ได้พี่น้องเลย ไต่ ครัวห้วยใหญ่ อ้ารู้จักกะไต่ได้แล้วนี่พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้น้ำน้ำห้วยพี่น้องเอ้ย ทำน้ำมากมากนี่จนจุปลายครัวไปแล้ว พื้นครัวไปแล้วเนาะ
ใส่หัว
แต่มามารถจักรไต่ได้เนาะ
ได้รถจักรเขาไปที่ไปรถ
มันเฮ็ดเพื่อรถจักรได้เนาะ
นี่เป เพื่อรถจักรเล่นรถ
ชิ่งแล้วดิ ใช่ไหมตัวแม่มาเด้อมาเด้อ
หารถบัดนี้แถวนี้ได้กว่ากิโลนะ
จะกาวคุดแถวนี้เนาะ
แถวนี้เขาละชุดแต่เขา
โอ้ผู้นั้นยังซ่าผู้นั้นเนาะ
ค่ะหาคนกิโล
หาคนที่ลอยเราไป ไปคุดอยู่แถวอันป่าไร่ไปยังบ่ เม็ดขึ้นไปผู้ไป ป้าทางหอดทางได้หอด โคกหอดลงพี่น้องเหือแตกเหือแตน คือแล้วเปล่าเนาะโอ้สำได้เฮ็ดไรก็ดีแล้วบ่เอาเราไม่ก็ได้เฮ็ดไรก็เอาน้ำมื้อนี่ ทงยางไพลายนะเพื่อได้เด้อ <laughs> เนาะตู้แก้ว อาศัยถุงยางนั้นไม่ตุ้มแม่มได้เราบ่ถุงยางลายซ้ำบ่ซ้ำพ่อเฮ็ด
ใช่แบบทำใช่นะคะมันมีเฮ็ด
กำลังลงห่วยน้อยพี่น้องไอ้กินนี่กะ ไต่ ขัวมาห่วยใหญ่ อันนี้ห่วยน้อย เพื่อสิฮอดปลาฮอดลง หลายขันหลายตอนหลายลักเติบเนาะประมาณจักลักเนาะ ฮอดว่าสองสามลัก ขมห่วยขมห้อง ขึ้นมาขึ้นมาตุ้มแม่ม แย่งไว้เจ้าน่ะ สาวโอเลยที่ว่า ขึ้นครัวแบบนี้นะขึ้นครัวขั้นไหนมาครัวเลยโอ้เชได้นี่เนาะ เรากับบูมาเฮ็ดให้ไหมนี่ ย่านดิ
นะละเฮ็ดไหม
เชียวแฮะอันนี้ นี่กระปูร่นเนี่ย
ก็หาบัวหรือไม่
เนาะขวมกระฮักบ่ได้อันนี้ ไปตุ้ยระวังเด้อ จิตัวตุ้ยดิ ยังบ่ฮอดป่าอยู่ค่ะพี่น้องไอ้ตัวนี้ ป่าเขานาโคกเขียวอุ้มทุ่ม อ๋อตัวไหนก็มานได้นี่ เดือนเก้าว่าคือเดือนสิบเป็นตัวแก้ว มันบ่อันนั้นมันมานนะ เดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยเนาะ เขานาโคกกับเจ้าพี่น้องเลยงามมันเขียวอุ้มทุ่มบุ ฮะ เออมาจงแวเอา ตอนนี้กำลังฮอดโคกพี่น้องเลย ปลาเราไม่ท่านในฮอดจำเนาะ หาที่ฮอดโคกโอ้ ปลาเฮ็ดปวกไว้ได้แถวนี่พวทางหลังกัน ปลาบ่ได้ขึ้นมาแต่หล่นนะพี่น้องเลย มาบัดนี้ก็เจ้าชาวไร่ชาวนาเบิดเฮ็ดสวนมันยังเบิดพี่น้องเลยโอ้เฮ็ดหนองเนียงเบิดเลย ตะกี้เนี่ยเป็นป่าเฮ็ดเบิดแถบน้ำมันนี่ เฮ็ดปวกออก เมียงตัวใหญ่บ่ ตัวน้อยบ่ จีโร่ เออ มาคราวนี้แปลกหูแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้าสาวให้สาวหน้าเบิดแล้วป่าโคกอะ อ้อมหัวอ้อมขังเบิดเลยนี่พี่น้องเลย ว้าหัวขันไดไต่ขึ้น
ที่รอไปเบิดบ่
มีคนหายบ่หรือไม่นะไล่อยู่บ่ เจ้าเฮ็ดสวนมันเบิดค่ะพี่น้องเลยมาคราวนี้ ยังบ่ฮอดดงอยู่เนาะหายฮอดโคก อยากมาช่วยแน่มื้อนี้เนาะ ป้ามาคราวนี้บนเราผูกกล้วยจนเฮ็ดสวนมันนอกนี่น่ะ อืม ป้าที่เคยหาเฮ็ดพ่อพี่น้องเลย เจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นเฮ็ดสวนมันหยังเบิดแดนพี่น้องเลยนี่ ขึ้นไปกระโคกเนาะนี่ ที่เก้ารอเฮ็ดบ่ได้เนาะ โอ้ยตัดผ้ามามานี่พ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ป่าอยู่ดงแล้วเนาะผู้เขาเจ้ามาแต่เช้าคุดรอก่อนนะพี่น้องเลย ป้า แต่ละคน โอ้ยสะดวกไปทางเพิ่นเนาะได้บ่เนาะ เออเอาเบิดแล้วเนาะ มาแต่เช้าพุ่นบ่น่ะ
บ่หาก็มาฮอดวัง
หากมาเจ้าบ่คุดทางขึ้นกินนี่นะ
นั่นเห็นบ่
เออ
บ่มีคนคุกก่อนเลย
ป้า พี่น้องเลยสบายดีเด้อ
เออสบายดี
โอ้มาคุดจิรอคุดขายบ่
ได้ลายจะขาย
อืม ถือน้ำถือในเข่ามามันง่ายได้เนาะ
ที่ขาวถือน้ำมาแล้วเนี่ย
เพื่อคำจากเมื่อเนาะ โอ้พี่น้องเลยเพิ่นมาก่อนสะลวงเลย สะลวงก็มาหาหน่อไม้กิโลก็เอา โอ้เพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเลย เออ อันนี้ก็ฮอดป่าฮอดดงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฮอดป่าหน่อไม้แล้วพี่น้องเลยเห็นเนาะหนึ่งฮอด งามตัวแม่ ปวดหูกระต่ายนี่นะ นี่พ่อพี่น้องเลยนี่ ในยอดหนึ่งเนาะ หาหมูมันดู พี่น้อยก็เอาได้น่ะ ได้พ่อมือเก่งใช่เนาะ ว่าไง โอ้ยนั่นก็จับหน่อไม้อยู่พี่น้องเลยฮอดปลาไม้ไรแล้วเนาะ เฮ้ย เอาไหม ได้พ่อเก่งก็โอเคแหละมือนี่ เอาให้ปวกกันหน่อยบ่
ผ้าก็บ่ได้มาอู้ยลืมผ้ามาบ่ดู
บ่ ยุงก็หลายหลาย โอ้ฟองไม่นะพี่น้องเลย นี่หน่อไม้เนาะ ไม้กำลังออก ยุงก็หลายซะ เฮ็ดหยังเอาเบิดได้นี่ป้าวน้องงาม โอ้ยยุงก็หลายอ่ะ นี่หน่อย
บ้าไม่ไรนะมีอยู่บ่
ได้อยู่หาพ่นปุ๊บล่อไปนี่แหละ ไม่มายังน่ะ ช่างเอามาก็ได้ผู้หนึ่งกูติ
มีพลังพันแต่บ่ได้น้ำดูเอา
มันแมงมาจัก
ฮักแล้วก็เอา
ยังกะหาไปเบิดพันพี่น้องเลยมัน
หน้าฮักเลยกับป้าเลยสิ
ไม่ไหลสิยันงัวเถือกอะ
งอนฮักถึง เห็นว่าควรแก้ เดียวเนี่ย
ค่าห้างไม่ให้มันติบ่
เป็นมันเป็นครัวเศร้านะจะดู
อ้าวพี่น้องเลยเพิ่นเนี่ยเพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากมาสวยนี่ โอ้ฮังปู มาพอเดียวบ่นะ เด้อขอเบิ่งไงเด้อป้าหน่อไม้พ่อพี่น้องเลยนี่ กุจยอนหาหน่อไม้น้ำเพิ่นกะ
หาดอกง่ายนะ
มาแต่เช้าคุณบ่ ป้าเจิญเอาไปสิเดี๋ยวเนาะเนาะ เจิญเอาคักกี่ดอเชียว คุณเมื่อขายบ่ จากโต๊ะต่อพัน
เอาไปขายก็ได้แต่ชอง
ว่าไปขายเองบ่ ช่องโตต่อพันโอ้ เอามาซื้อกับสามโตพันบ่ ทำค่าฮักใหม่ก็ได้เหรอได้เนี่ย ไม่ยอมแต่ค่าฮักใหม่เนาะ โอ้ยงได้หลายพี่น้องเลย นะ ยอมแต่ค่าฮักใหม่ได้ฮะ แน่นค่าฮักใหม่ชัก นี่ตื่นเฮ้ย ตื่นเยอะ นี่เอาพี่น้องเลย ตัวบักไง เพราะว่าจะมาของมากค่ะกัน เนาะปอนให้สบายค่ะลูก เดี๋ยวที่บ่มีของ
เราคือที่เราคือบอกเขา
ป้าคือแต่คือแต่ว่าพี่น้อง หาหน่อไม้เนาะ ซับไปเนาะพี่น้องเลย อ๋อนี่ สิไปบ่นอกพอมากิน โน่นนี่ก็บักใหญ่นี่ ขางมีปูนอยู่ แต่ดวงไปจับกล้องเนาะอยากสิง มีแต่หมดหน่อไม้กะ ล้นเข่ากอนึงพ่อเธอนึงว่าพี่น้องเลย หน่อไม้ก็ยังออกบ่คักปานใดเนาะ ยุงก็หลายเท่หลายบา ได้บ่เจ้าน่ะ หน่อไม้เลย มาเดินพ่อเธอนึงเขากะ นี่สะดวกเลยบ่ได้เอาของมาพี่น้องคุจิรอใช่นี่ นี่หน่อไม้สะดวกกะ นี่ในสามยอด เรือแตกเรือเตน ในพ่อมือเก่งวันหนึ่งจะเอาแหละ ยุงไปทางหลายก็เดียว ฮะได้เงาะงามมาได้อะ
ไม่กินเลย
รุ่นพ่อหนึ่งกับ ยอมเด็ดที่ลอยได้เอา
เออ ที่ดอกเห็นกล้วยมันนี่
จับไปแล้ว กันเช้าเมื่อยพี่น้องเลยสมหน่อไม้
เราเมื่อย
เช้าเมื่อยเนาะ
ฮ้อน
พากันถ่ากันห้องหากันที่เซลอยู่พ่อพี่น้องเลยไปคนละเจเลย นี่ของเรากะมีแต่ยอดงามเนาะ สิได้ไม่ได้เอาผ้ามาเนาะ
อืมงามอยู่อืม
เอาเสียมซับ
เอาเสียมซับเอา
สอบเอาพ่อพี่น้องเลยไปก็ไม่ได้เอาผ้ามาแต่ละคน เฮือแต่เฮือแตนของสะดวกพ่อพี่น้องเลยใกล้ที่เต็มตายเนาะ
อืมก็สิเต็มได้เพิ่นกันกันหาเข้าแต่บิดก็จะได้อยากซ้ำกัน
เนาะ พากันหาคุดจิโร่ดิ
อืมหา
ไปเห็นจิโร่แล้วหาคุยจิโร่
ไม่ได้หาตะกี้หากินฮักเอามานี่ได้
อืม ถ่า
เดี๋ยวอยู่หาโลดเลย
ถ่าอยู่ห่มนี่แหละ เนี่ยมาหาคุดแม่ขวยจิโร่นี่เหือแตกเหือแตนพี่น้องเลย เฮ้ย ของสะดวกใกล้จะเต็มกระตาเลย พอได้เมื่อต้มกินสอบน้องไหม ถ้า ไม่ตู้แม่มออกมา เนี่ยควยนี่ตุ๊กแกเนี่ยคนไหนเนี่ย
ใช้หาใช่ไหม
กูถ่าเราเลยเนี่ยเนี่ยไม่ได้ควยนี่กันเนี่ย กูรถ
ปลาลัก
แมนบอกเขาบอกไปซื้อนะ คือซีเมนฮะเออคือซีเมนฮะ
เห็นบ่ หามันอันมันเย็นที่ได้หน่อยนะว่า
พุดเดี๋ยวพ่ได้เอาของมาสะดวงกะ แต่ของยางนี่เขาไปน้องอ่ะเอาเฮียซับบาท นี่จิโร่ของสะดวง พอได้เมื่อขวกินนี่เห็นบ่หูมันน่ะ หาแล้ว ช่างมันค่าหักไม่เอา ทางในตู้คนเอาของมาเนาะ พากันรอกันอยู่ว่าจิโร่กะหาน้องไม่กะหาบัตรสะดวงบ่ได้เอา
เฮ้ยตัวนี้ห้องมันนี่
หา ได้ได้น่ะแม่นจักน่ะเหมือนว่าโอ้ยตัดผ้ามาวันนี้พ่อพี่น้องเลย หากออกมาเจดงเนาะพี่น้องเมื่อยแต่ละคน อ้าว บ่เช้าเมื่อยป่ะปงก่อน <laughs> แต่ละคนเรือเทือถากมา นี่ก็จะเป็นของสะดวงของกระต่ายครับกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ น้องไม้ก็ยังบอกปานใดพ่อพี่น้องเลย
ข้าวปานนี่
แต่แต่เช้าเนาะตอนนี้ก็โอ้ย เข่าสามโมงเลย
ห่วย มาหกสามโมงเนี่ย
สองโมงปลายเลยนี่
ให้เป็นเมื่อได้
สอง โอ้แบบบุเช้าเมื่อยเนาะเพิ่นเนาะ หาบต่อเลย สมบัติศิลายพ่อพี่น้องเลย ฮะ สิมาตอนแรงบ่ ยังได้บ่ยัง หาสิฮอดครัวพี่น้องยังเครื่องหนึงเพื่อสิฮอดหน้าสะดวงกะ อืมแต่เออแตน หน่อไม้ก็ยังบ่ออกเป็นไดเนาะพี่น้อง ในจิโร่สิปลายโตเนี่ยสะดวงกะ หน่อไม้ก็พอได้ต้ม
เฮ็ดไรเองบ่ได้
หม้อน้อยนึง จนสิค่ำ
เนี่ยเราว่าคืออะไรมันเห็นว่ามาเลย
สองโมงปลายเลย ชมมาเช่ลายเนาะพี่น้องเราหาเทือเทือถางเมื่อ
ข้าวนี่กลับมาหุ้ง
เจ้าบ่เมื่อพ่อมเฮาบ่ สิเวน้ำตู้แก้วก่อน เออ
มาเลยกินข้าวหมูก็
บ่เมื่อเถียงบ่ได้เฮาบ่มีไผอยู่เถียง ทำไก่สิเมื่อพ่อมเฮาน่ะบอกออกมาเด้อ
เอามึงก็ถาม
สะดวงกะหาพ่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่เครื่องเด้อแห่งนาสะดวงกันยังไกลไปประมาณลักปลายเพื่อจะฮอดเถียงกัน ถาไผน่ะ
เอาว่าได้มึงกับนั่งขามันอยู่พักอยู่กันมา
บ่เฮาสิห้องทั้งกกขามหน้าพี่
เอออาหารนี่ถามหน้าหนึ่งอ่างนะ
อืม
ถ้ามึงที่ว่าจะ
เฮ้ยจนค่ำพอพี่น้องเลย คือว่าได้เข้าไปเมื่อเช้านี่ก็สวยเติบไปเนาะ ตอนนี้หาก็ฮอด ขวมครัวพอพี่น้องเลย แตกเลือดแตงอยากกินข้าวก็ท้องหอกก็เจาะ โดยสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะผู้นี้ก็สะดวงก็มาหาหน่อไม้เข้าป่าพอพี่น้องเลย พอเมื่อได้ต้มกิน สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สะดวกเด้อเนาะ ไปพบพ่อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี